ดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสุขภาพจริงหรือหลอก ดื่มแค่ไหนถึงจะเรียกว่ายา แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดื่มไวน์แดงวันละแก้วดีต่อหัวใจนะ เบียร์เย็นๆสักขวดช่วยให้หลับง่ายขึ้น เหล้าดองสมุนไพรขับลมบำรุงกำลัง หลายคนคงเคยได้ยินคำพูดแบบนี้ ผ่านปากผู้ใหญ่ในบ้าน หรือเห็นในบทความสุขภาพตามโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่มีการเฉลิมฉลอง หรือแม้แต่ตอนที่ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย หลายคนอาจเคยมีความคิดแวบขึ้นมาว่าดื่มเหล้าเบาๆสักแก้ว คงพอช่วยได้นะ ความเชื่อที่ว่าแอลกอฮอล์สามารถเป็นยานั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ มีร่องรอยความเชื่อนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ในยุโรปโบราณไวน์แดงคือเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าดื่มแล้วบำรุงหัวใจ ในจีน เหล้าดองสมุนไพรถูกใช้เป็นยาแผนโบราณมานานนับพันปี คนไทยเองก็มีความเชื่อว่าเหล้าขาวผสมสมุนไพรช่วยแก้ปวดเมื่อยบำรุงกำลังเพศชาย หรือแม้แต่แก้หนาวในช่วงฤดูหนาว แต่ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารรวดเร็วการแพทย์ก้าวหน้าแบบปัจจุบัน คำถามสำคัญก็คือ ความเชื่อเรื่องแอลกอฮอล์คือยา นั้นมีความจริงอยู่แค่ไหน มันช่วยบำรุงสุขภาพจริง หรือเป็นแค่ข้ออ้างให้คนดื่มโดยไม่รู้ผลเสียกันแน่ และถ้าหากดื่มนิดหน่อย แล้วมีผลดีต่อสุขภาพจริง ดื่มเท่าไหร่ถึงจะพอดี ควรดื่มทุกวันไหม หรือไม่มีทางไหนที่แอลกอฮอล์จะดีเลย ในบทความนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับมุมมองที่หลากหลาย ทั้งจากประวัติศาสตร์ความเชื่อ วิทยาศาสตร์การแพทย์ และข้อเท็จจริงที่อาจทำให้คุณเปลี่ยนใจไม่หยิบแก้วนั้นขึ้นมาอีกเลย หรืออาจจะดื่มอย่างรู้เท่าทันมากขึ้น หนึ่ง แอลกอฮอล์ในมุมประวัติศาสตร์และความเชื่อ มนุษย์รู้จักการหมักเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานานกว่า เก้าพัน ปี ตั้งแต่สมัยยุคหินใหม่ โดยมีร่องรอยของหม้อดินที่มีเศษเมล็ดข้าวหมักในประเทศจีน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเหล้าข้าวอาจเป็นแอลกอฮอล์ชนิดแรกๆที่มนุษย์รู้จัก ในวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลก แอลกอฮอล์ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องดื่มสำหรับความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังถือเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนาการแพทย์พื้นบ้านและการรักษาโรค อียิปต์โบราณ ชาวอียิปต์ใช้ไวน์และเบียร์เป็นส่วนหนึ่งของยา และเครื่องบูชาเทพเจ้า นักบวชมักดื่มไวน์ก่อนประกอบพิธีกรรม มีการผสมเครื่องเทศสมุนไพรลงในไวน์เพื่อเพิ่มสรรพคุณทางยา เช่นช่วยบรรเทาอาการปวด และใช้ฆ่าเชื้อโรคในแผล กรีกและโรมัน ชาวกรีกเชื่อว่าไวน์เป็นของขวัญจากเทพไดโอนิซัส เทพเจ้าแห่งไวน์และความเมา หมอชื่อดังอย่างฮิปโปเครติส ก็เคยใช้ไวน์เป็นส่วนผสมในการรักษาผู้ป่วยเช่นใช้ล้างแผลฆ่าเชื้อ หรือบรรเทาอาการไข้ ในยุคโรมันนักรบจะดื่มไวน์ก่อนออกไปรบ เพราะเชื่อว่าจะทำให้กล้าหาญและเพิ่มพลัง จีนโบราณ ในตำราสมุนไพรจีนอย่างเพนเทสอาว กล่าวถึงการใช้เหล้าดองสมุนไพร เพื่อปรับสมดุลหยินหยางในร่างกาย เหล้าดองถูกใช้ในการรักษาอาการปวดข้อบำรุงเลือด เสริมสมรรถภาพทางเพศ หรือแม้แต่กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ตำราแพทย์จีนยังมีการแยกชนิดของเหล้าออกตามฤดูกาลเช่น ฤดูหนาวนิยมเหล้าร้อนเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น อินเดียโบราณ ในอายุรเวทการแพทย์โบราณของอินเดียมีการใช้สุราเรียกว่าสุราเพื่อเป็นตัวนำพาสมุนไพรเข้าสู่ร่างกายใช้ในยาต้มเพื่อรักษาอาการปวดหรือปัญหาทางเดินอาหาร ยุโรปยุคกลาง ยุคกลางมีการผลิตเหล้ายาหรือ elixirs ซึ่งเป็นการหมักสมุนไพรกับแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะในวัดของนักบวชคาทอลิก มีการดองสมุนไพรกับบรันดี กลายเป็นต้นกำเนิดของเหล้าดังอย่างเบเนดิกทีน หรือชาทรูสที่ยังมีขายอยู่ในปัจจุบัน ไทยโบราณ ในวัฒนธรรมไทยเองก็มีความเชื่อว่าเหล้าดอง มีฤทธิ์เป็นยาเช่นเหล้าดองตะไคร้ เหล้าดองงู เหล้าดองรากไม้ ใช้เพื่อบำรุงร่างกายฟื้นฟูพลังชาย หรือแม้แต่แก้ไข้และแก้ปวดเมื่อย โดยมีคำพูดติดปากว่ายาดอง ซึ่งสื่อถึงแอลกอฮอล์ที่มีสมุนไพรเป็นตัวช่วยเสริมสรรพคุณ ความเชื่อเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์เพื่อบำรุงสุขภาพ มีอยู่ในแทบทุกวัฒนธรรมทั่วโลก แอลกอฮอล์ถูกใช้เป็นยา เป็นเครื่องบูชา เป็นตัวช่วยผสมสมุนไพร และเป็นสื่อกลางในการประกอบพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ คำถามที่ยังคงอยู่คือ ในยุคปัจจุบันที่เรามีวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสุขภาพมากมาย ความเชื่อโบราณนี้ยังมีความจริงอยู่แค่ไหน แล้วคุณล่ะมีความเชื่อแบบนี้ไหม สอง วิทยาศาสตร์มองแอลกอฮอล์ว่าอย่างไร เมื่อพูดถึงแอลกอฮอล์กับสุขภาพวิทยาศาสตร์มีมุมมองที่ซับซ้อนกว่าความเชื่อดั้งเดิมมาก เพราะแอลกอฮอล์เป็นทั้งสารกระตุ้นและสารกดประสาท ในเวลาเดียวกัน มันสามารถสร้างผลกระทบต่อทั้งร่างกายและจิตใจ โดยแบ่งเป็นด้านบวกและด้านลบ ด้านที่ดูเหมือนจะเป็นประโยชน์ หนึ่ง ไวน์แดงกับสุขภาพหัวใจ งานวิจัยบางชิ้นโดยเฉพาะในฝรั่งเศสและอิตาลี The French Paradox พบว่าอัตราการเกิดโรคหัวใจต่ำ แม้จะกินอาหารไขมันสูง เพราะชาวยุโรปใต้ดื่มไวน์แดงเป็นประจำ สารต้านอนุมูลอิสระในไวน์แดง โดยเฉพาะเรสเวอราทรอล จากเปลือกองุ่น อาจช่วย ลดการอักเสบในหลอดเลือด ป้องกันการแข็งตัวของไขมันในหลอดเลือด เพิ่มระดับ เอช ดี แอล หรือไขมันดีที่ดีต่อหัวใจ สอง เบียร์กับวิตามินและแร่ธาตุ เบียร์บางชนิดที่ไม่ผ่านการกรองอาจมีวิตามิน บี โดยเฉพาะ บี สาม บี หก และกรดโฟลิก มีซิลิคอน ซิลิคอน ซึ่งอาจช่วยส่งเสริมสุขภาพกระดูก สาม ลดความเครียดแบบชั่วคราว การดื่มเล็กน้อยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เพราะแอลกอฮอล์ช่วยกระตุ้นการหลั่งสารโดปามีนและเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข อาจช่วยให้หลับง่ายขึ้นในบางคน แต่คุณภาพการนอนไม่ดีในระยะยาว แต่มุมตรงข้ามก็น่ากลัวไม่แพ้กัน หนึ่ง แอลกอฮอล์เท่ากับสารพิษ เมื่อร่างกายรับแอลกอฮอล์เข้าไป ตับจะต้องแปลงมันให้กลายเป็นสารที่ปลอดภัย โดยเริ่มจากแอลกอฮอล์อะซีตัลดีไฮด์กรดอะซิติก แต่สารอะซีตัลดีไฮด์นั้นเป็นสารก่อมะเร็งระดับสูง ซึ่งอาจสะสมถ้าดื่มบ่อย สอง เพิ่มความเสี่ยงโรคหลายชนิด โรคตับแข็งมะเร็งตับ โรคหัวใจและหลอดเลือดหากดื่มมากเกิน เสี่ยงโรคทางจิตเวชเช่นซึมเศร้า วิตกกังวล มีผลต่อสมองและความจำในระยะยาว สาม ผลกระทบต่อการนอน แม้แอลกอฮอล์จะทำให้หลับง่ายแต่รบกวนการนอนลึก ทำให้ตื่นกลางดึกบ่อยหลับไม่สนิทตื่นมาไม่สดชื่น สี่ เสี่ยงติดง่าย แอลกอฮอล์ทำให้สมองหลั่งโดปามีนทุกครั้งที่ดื่มทำให้รู้สึกดี ถ้าไม่ควบคุมตัวเองอาจพัฒนาไปสู่ภาวะพึ่งพาหรือติดเหล้าได้โดยไม่รู้ตัว เสียงเตือนจากองค์การอนามัยโรค องค์การอนามัยโรคและงานวิจัยจาก The Lancet ซึ่งเป็นวารสารการแพทย์ระดับโลกออกมาเตือนว่า ไม่มีระดับการดื่มแอลกอฮอล์ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะดื่มน้อย แต่ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคบางชนิด เช่นมะเร็งเต้านมในผู้หญิง และมะเร็งช่องปากในผู้ชาย แล้วทำไมบางประเทศถึงยังแนะนำให้ดื่มได้ บางประเทศอย่างอิตาลี ฝรั่งเศส หรือญี่ปุ่น ยังมีแนวทางสุขภาพที่อนุญาตให้ดื่มได้ในระดับพอเหมาะ เพราะพฤติกรรมการดื่มของคนกลุ่มนี้ มักไม่ใช่ดื่มเพื่อเมา แต่ดื่มเพื่อความสุนทรี เช่น ดื่มไวน์ระหว่างมื้ออาหาร ไม่ดื่มรวดเดียวหมด ดื่มพร้อมอาหารที่มีประโยชน์เช่นน้ำมันมะกอก ผักสด ปลา ซึ่งอาจช่วยลดผลกระทบจากแอลกอฮอล์ได้บางส่วน แอลกอฮอล์อาจมีประโยชน์ในปริมาณน้อยและเฉพาะกรณี แต่ในภาพรวมทางวิทยาศาสตร์มองว่าความเสี่ยงมีมากกว่าประโยชน์ ถ้าคุณยังไม่มีโรคยังไม่ติดและยังไม่เริ่ม การไม่ดื่มเลยคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพระยะยาว สาม แล้วตกลง ดื่มแค่ไหนถึงจะดี หนึ่งในคำถามที่หลายคนสงสัยที่สุดคือถ้าอยากดื่มเพื่อสุขภาพ ควรดื่มวันละเท่าไหร่ คำตอบนี้ไม่ง่าย แต่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ชัดเจน ดังนี้ สามจุดหนึ่ง หน่วยแอลกอฮอล์คืออะไร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าแอลกอฮอล์หนึ่งหน่วย Standard Drink คือปริมาณที่ใช้เป็นมาตรฐานสากลในการวัดแอลกอฮอล์ โดยเฉลี่ยหนึ่งหน่วยจะมีแอลกอฮอล์ประมาณ สิบถึงสิบสี่ กรัม แล้วแต่ประเทศ ตัวอย่างเครื่องดื่มที่เท่ากับหนึ่งหน่วยแอลกอฮอล์ได้แก่ ไวน์แดงเวอร์ไวน์ขาว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ประมาณ หนึ่ง แก้วไวน์เล็ก เบียร์ สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร กระป๋องเล็ก หนึ่ง กระป๋อง สุราหรือเหล้าแรง เช่นวิสกี้วอดก้า สี่สิบถึงสี่สิบห้า มิลลิลิตร ประมาณ หนึ่งช็อต สามจุดสอง ปริมาณที่อาจปลอดภัย สำหรับคนสุขภาพดี แพทย์และนักวิจัยแนะนำว่า หากคุณสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวปริมาณการดื่มที่อาจไม่ก่อให้เกิดอันตรายคือ ผู้หญิง ไม่เกินวันละหนึ่งหน่วย ผู้ชาย ไม่เกินวันละสองหน่วย เนื่องจากร่างกายผู้ชายโดยเฉลี่ยมีมวลกล้ามเนื้อและเอนไซม์ที่สลายแอลกอฮอล์ได้มากกว่า คำว่าไม่เกินหมายถึงสูงสุดไม่ใช่ต้องดื่มทุกวัน สามจุดสาม คำว่าดื่มพอเหมาะ ไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณ แม้ดื่มในปริมาณที่ดูเหมือนไม่อันตราย แต่ความถี่ก็มีผลมากเช่นกัน คำแนะนำจากหลายองค์กรสุขภาพคือ ควรเว้นวันไม่ดื่มอย่างน้อย สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ หลีกเลี่ยงการดื่มรวบยอด เช่นไม่ดื่มวันธรรมดา แล้วมาดื่มหนักวันศุกร์ เสาร์ อย่าดื่มขณะท้องว่าง เพราะร่างกายจะดูดซึมเร็ว และมีผลกระทบต่อสมองเร็วขึ้น สามจุดสี่ สิ่งที่หลายคนมักเข้าใจผิด ไวน์แดงดีต่อหัวใจ ดื่มเท่าไรก็ได้ จริงอยู่ที่ไวน์มีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ถ้าดื่มเกินหนึ่งแก้วต่อวันก็กลับกลายเป็นโทษมากกว่าคุณ เหล้าสมุนไพรดื่มได้ไม่เป็นไร เพราะมันคือยา อย่าลืมว่าเหล้านั้นคือแอลกอฮอล์ และการดองสมุนไพรไม่ได้ทำให้ฤทธิ์แอลกอฮอล์ลดลง ดื่มแล้วนอนหลับดี แอลกอฮอล์ทำให้หลับง่ายในช่วงต้น แต่คุณภาพการนอนจะลดลงในช่วงกลางดึก และตื่นมาไม่สดชื่น การดื่มแอลกอฮอล์ให้ดีต่อสุขภาพต้องเริ่มจากความเข้าใจ ไม่ใช่เพียงดื่มน้อย แต่ต้องดื่มอย่างรู้เวลารู้ขีดจำกัด และรู้ตัวเองว่าดื่มไปเพื่ออะไร หากคุณต้องดื่มเพื่อเข้าสังคมหรือเพราะชอบรสชาติ ดื่มได้ แต่จงรู้ว่าเครื่องดื่มนั้นไม่ใช่ยา และไม่มีเครื่องดื่มใด ที่รักษาโรคได้เท่ากับการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สี่ ใครไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์เลย แม้ว่าแอลกอฮอล์ในปริมาณเล็กน้อยอาจไม่ส่งผลรุนแรงต่อคนทั่วไป แต่สำหรับบางกลุ่มแม้เพียงจิบเดียวก็เสี่ยง เพราะร่างกายของคนเหล่านี้อาจตอบสนองต่อแอลกอฮอล์ได้รุนแรงหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ง่าย เรามาดูกันว่าใครบ้างที่ควรงดดื่มโดยเด็ดขาด หนึ่ง ผู้ที่มีโรคตับ แอลกอฮอล์จะถูกเผาผลาญที่ตับโดยตรง หากตับทำงานผิดปกติ เช่นมีไขมันพอกตับตับอักเสบ หรือตับแข็งการดื่มแม้เพียงเล็กน้อยอาจทำให้ตับเสื่อมเร็วขึ้น ผู้ที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบ บี หรือ ซี ก็ต้องงดดื่มโดยสิ้นเชิงเพราะแอลกอฮอล์จะเร่งการอักเสบของตับให้รุนแรง สอง คนที่มีโรคหัวใจความดันโลหิตสูงหรือเบาหวาน แอลกอฮอล์ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันขึ้นเร็ว และระดับน้ำตาลในเลือดแปรปรวน อาจเกิดอาการแน่นหน้าอกความดันพุ่งหรือช็อกได้ทันทีหลังดื่ม สาม ผู้ที่ใช้ยาเป็นประจำหรืออยู่ระหว่างการรักษาโรค แอลกอฮอล์มีปฏิกิริยากับยาเช่นยานอนหลับ ยาลดความดัน ยาแก้แพ้ และยาต้านซึมเศร้า การดื่มระหว่างกินยาอาจทำให้ยาทำงานไม่ได้ผล หรือทำให้ผลข้างเคียงของยาแรงขึ้นเช่นง่วงหนักเกินไปหรือหัวใจเต้นผิดปกติ สี่ สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตร แอลกอฮอล์ส่งผลร้ายโดยตรงต่อทารกในครรภ์ เสี่ยงทำให้เด็กคลอดก่อนกำหนดสมองพัฒนาผิดปกติ หรือเกิดภาวะที่เรียกว่า Fetal Alcohol Syndrome ถ้าแม่ดื่มแล้วให้นมแอลกอฮอล์จะส่งผ่านไปถึงลูก ทำให้เด็กร่างกายอ่อนแอหลับไม่สนิทหรือร้องไห้ผิดปกติ ห้า คนที่มีประวัติการติดสุรา หรือครอบครัวมีประวัติติดเหล้า การดื่มแม้เพียงเล็กน้อยอาจกระตุ้นให้สมองอยากดื่มอีก และพัฒนาไปสู่การเสพติด ในคนที่มีพันธุกรรมติดเหล้าการควบคุมตัวเองจะยากกว่าคนทั่วไปมาก หก คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตเช่นซึมเศร้า เครียด วิตกกังวล แอลกอฮอล์ทำให้สมองหลั่งโดพามีนรู้สึกดีในช่วงสั้นๆ แต่ระยะยาวกลับทำให้อารมณ์แปรปรวนนอนไม่หลับ และเสี่ยงซึมเศร้าหนักขึ้น บางคนถึงขั้นมีความคิดฆ่าตัวตาย หรือควบคุมตัวเองไม่ได้หลังเมา แม้บางคนจะดื่มแล้วไม่เป็นไรทันที แต่อาจส่งผลสะสม หรือแสดงอาการเมื่อร่างกายเริ่มแย่ ทางที่ดีหากคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงควรงดแอลกอฮอล์ทั้งหมด เพราะสำหรับคุณ แค่แก้วเดียวก็อาจมากเกินไป ดื่มแอลกอฮอล์อาจมีประโยชน์บ้างในปริมาณน้อย แต่ไม่ใช่ยา อย่าดื่มด้วยความหวังว่าจะรักษาโรคหรือบำรุงร่างกาย แต่หากดื่มเพื่อความสุนทรีคลายเครียดพบปะสังสรรค์ ขอให้รู้ขีดจำกัดตัวเอง และไม่ดื่มจนติดนิสัย การดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นไวน์ เบียร์หรือเหล้าพื้นบ้าน ถูกหยิบยกมาเชื่อมโยงกับสุขภาพมาโดยตลอดในหลากหลายวัฒนธรรม และไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะได้ยินคำพูดว่าดื่มนิดๆหน่อยๆดีกับร่างกาย หรือเหล้าเป็นยาขับลม สิ่งเหล่านี้คือความเชื่อที่สืบต่อกันมาเนิ่นนาน และก็อาจมีส่วนที่จริงในบางแง่มุม แต่เมื่อเราหันมามองจากมุมของวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันกลับพบว่าแอลกอฮอล์นั้นไม่ได้เป็นยาวิเศษอย่างที่หลายคนคิด แม้จะมีการศึกษาบางชิ้นที่ระบุว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณน้อยอาจช่วยเรื่องระบบหัวใจ หรือช่วยให้หลับง่ายขึ้น แต่ประโยชน์เหล่านั้นมีน้อยมากเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น เช่นโรคตับ มะเร็ง หัวใจล้มเหลว และภาวะทางจิตเวชที่สะสมได้ในระยะยาว ที่สำคัญคือไม่มีการดื่มแอลกอฮอล์ใดที่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า แม้คุณจะดื่มเพียงวันละแก้วก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่ และไม่สามารถใช้แอลกอฮอล์แทนยา หรือวิตามินในการดูแลสุขภาพได้จริง ดังนั้นหากคุณตั้งคำถามว่าดื่มแอลกอฮอล์วันละนิดเพื่อสุขภาพได้ไหม คำตอบคือได้ถ้าคุณไม่มีโรคประจำตัวไม่ดื่มเกินขีดจำกัด และไม่หวังผลลัพธ์ในเชิงรักษาโรค แต่หากถามว่าจำเป็นไหม คำตอบคือไม่จำเป็นเลย เพราะยังมีวิธีอีกมากมายในการดูแลสุขภาพ เช่น ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ เลือกกินอาหารดีต่อใจและตับ ฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายจิตใจ สุดท้ายแล้วสุขภาพดีไม่ได้อยู่ที่เครื่องดื่มในแก้ว แต่อยู่ที่การเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสติรู้ขีดจำกัด และรักตัวเองมากพอที่จะไม่ฝากอนาคตไว้กับสิ่งที่เสี่ยงเกินไป คุณไม่จำเป็นต้องดื่มเพื่อมีความสุข และคุณไม่จำเป็นต้องใช้แอลกอฮอล์เพื่อรักษาตัวเอง สุขภาพดีเริ่มจากการรู้เท่าทันทุกสิ่งที่คุณเลือกใส่เข้าร่างกาย รวมถึงแอลกอฮอล์ด้วย ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ